เดี๋ยวเราสิเลาะสำรวจเบิ่งบ้านเฮาทุกคนว่าเสียหายหลายส่ำใด
เราตลาดได้
<laughs> ชีวิตอยู่บ่เฮาน่ะชีวิตเฮือนอยู่บ่ ป้าเจ้าเฮือนเฮาน่ะป้านน้ำไว้ <laughs> เอาออกดูฮัม <laughs> เดี๋ยวบ่เอาออกก็ได้ โอ้ จนสิไปบ่ได้เลย งานใหญ่งานดินบ่เป็นหยังเนาะ
เพื่อนดินน่ะบ่เป็นหยัง เพื่อนใหญ่น่ะบ่ยัง
ออกทงไห้ทงหน้าแล้วทุกคนบัดนี้ เราเฮ็ดงานอยู่ไกลหมู่นี่บ่มันก็เลยไปหลังคา <laughs> บ่แน่ใจเนาะทุกคนอันนี้เว้าไปซื่อๆเพราะว่าลมยามนี้มันสิไปเป็นป่องหลายเนาะมื้อนี้ สบายดีเจ้าภาพ หลังคาเฮือนไปมื้อนี้ <laughs> บ่สบายดีแล้วว่ะ อุกอ่างแล้วเนาะ <laughs> ปาดสายไฟ สายไฟนะทุกคนถือว่า เสียหายเบิดหลังคา โอ้กล้าจะใหญ่แล้วเนาะ ได้กล้างามกับบ่ดีใจปานใดบ่ <laughs> เงินเพนะทุกคนเดี๋ยวถ่ายเฮือนซะก่อนแต่สิถ่ายเจ้าของเฮือน เอา มันปลิวไปฮอดไสนี่นะพุ ปอ ปอทุกคน ฮะ
ไม่บ่ใกล้ได้กระเป๋าเงินนี่ แล้วก็เงินดินกับไป
เฮือนดินก็ไป หลังกระเบื้องก็ไปทุกคนแบบ มันสิรู้เป็น อันนี้หลังเฮือนใหญ่ตกใส่บ่หรือว่ามันไปเอง โอ้หลังเฮือนใหญ่ตกใส่กระเบื้องแตกหลายเติบเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิเอาโดรนบินขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเนาะทุกคนเพราะว่าเราถ่ายทางลมมันสิบ่เห็น
แผนเลย
ลมเนาะทุกคนแบบมันก็สิคล้ายๆกับมันพัดว่าวเนาะ ก็คือเราปล่อยว่าวแบบใหญ่แต่ได้มันแห่งพาไปไกลปอทุกคนเฮือนอยู่พุ่น หลังคาอยู่พี่ หนักพอสมควรทุกคน แต่ว่าบ่ได้มีแต่หลังเดียวทุกคนมีสองหลังแต่ว่าเรายังบ่ได้ไปถ่ายหลังเนาะให้เบิ่ง รีวิวให้เบิ่งหลังนี้ซะก่อน
ทางฝุ่นก็เป็นเที่ยงหน้าใช่ไหม
ผัด ประมาณ 70 เมตรเนาะทุกคนบ่ฮอด100 เมตร
เดี๋ยวเขาคอเนี่ย
มาเบิดหลังคาเลย ตะปูถอนนี่ทุกคนมันแบบ มันอาจจะเป็นแบบว่ามันเก่าแล้วทุกคนมันเลยแบบลกไปเบิดหลังคาเลย
กำลังอย่างมาแมงใหม่กระตาเจ็บ
โอ้เป็นตาย้านเนาะค่ะเนาะ ใครแต่บ่ถือผู้ใด
แต่มันตำคนเนาะ
อันนี้เฮือนสิอายุเก่าเนี่ยคนเฮือน อายุหลาย โอ้โห ลมมันจะค้นมันคือย่อขึ้น
ลมในตีนรถ
<laughs> ถ้วยกับสาวขาวลมนอนใส่นอนในตีนรถบ่แม่นนะทุกคนก็นี่นะ พี่แก่ตกพี่ป๊อดบ่มันตก
แก่ไปเรื่อยๆเนาะ
บ่ข้างจังดียายเบิดแถวตะกาทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าเก็บขึ้นแล้วเดี๋ยวเรา
ห้องพญะตะกี้เนี่ยก็
ไปรีวิวตอนนี้เฮือนพ่อเฒ่าตะกี้ก็อันนั้นคือกันเนาะ
ออกเป็นครึ่ง
ออกเบิดเครื่องหนึ่งคือกัน แต่ว่าอันนี้ออกเบิดลังเลยอันนี้
เดี๋ยวเราเอาดินบล็อกสับเนี่ย
แบบว่ามัน ไปส่วนหนึ่งน่ะมันมีป่องให้ลมเข้านะทุกคนแล้วก็เลยแบบ เห่อไปเบิดลังเลยแบบนี้ คือมีสายไฟระวังเตะด้วยเลย สายไฟ
กะเรางาน
เฮือนอยู่ไห่อยู่นาแบบมันโล่งพดบ่เนาะเฮือนเราเนี่ยมันคือแบบ
จะบ่มีเพื่อนบางยังสมัยยังพอดี
ไป มีหากมะข้อ มีหมากอยู่บ่
ที่มาขอดก
<laughs> ปีใดปีมะขอดกๆปีใดสาวลอยกับสาวขาวเสียผัว ปีมะขอดกๆ หมกม่วงยังหล่น มันก็บ่ข้างกกไม้เนาะ กกไม้มันก็บ่ข้างว่ะ ไปเลย เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะทุกคน <laughs> เปียกเบิดแล้วเนาะเครื่องอยู่เทิงเฮือน มีองสีหน่อยคือเฮา
พลังสีเขียว โอ้คันใดเราคือเป็นตะยานแท้
โชคดีเนาะทุกคนแบบคนบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
<laughs> เจ้าของเฮือน
มาหัดมาแฮง
ตกใจนะเนาะ
ตกใจ
ว้า
คนอื่นขึ้นมาบ่ได้ขึ้นมาบ่
เอ๊ะมานำกัน
จอดได้เลย
รอได้เนาะบ่มีทรัพย์สมบัติเสียหาย โอ้ย
ยังเฮ้ยเราเพิ่งอยากสวิตช์ไฟลงมา
มื้อแลงนี่ยันได้นอนเบิ่งดาวอยู่เด้อบัดนี้
ปังม่วงแผ่น
มองแผ่นสาวขาว ยังไปบ่เบิดเนาะยังน้อยน้อยน้อยหนึ่ง
เป็นขางหนึ่ง
โอ้ หนักสมควรพี่น้อง ขออนุญาตสำรวจข้างในเนาะ บ่อนอยู่บ่อนนอนเปียกเบิด แป้นเอิดเติดพี่น้อง
ทำตก ทำมันตกเบาเออ
มักคือหลายแท้บัดนี้
เหลือบางอย่างเยอะ
<laughs> อยากลักมักเงื้ออีกขาวๆบ่ได้แล้วนะ มันเห่อเบิดสายพื้นสายไฟ ไม้ก็น่าสิดอกนำเนาะทุกคนก็เลยแบบ
จะคือกันต้องมาแสดงหนัง
อยากเฮือนคือเฮือนเขาแสดงหนังเป็นเฮือนโบราณ
หนังอีน่ะ
หนังผีนาค บอกไปแล้วบัดนี้
ถึงใส่เผือกพระบาทลงมาแล้วจังเจ
หนักพอสมควรนะทุกคน
บอกพระบาทลงมา กวดปดเกือกูนะ ในเมือง
ก็สิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งภาพความเสียหายให้เบิ่งประมาณนี้เนาะทุกคน
ผักเพิ่ง
เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้รีวิวหลาย
ใครแต่ตู้เย็นน่ะเปิดน้ำ
ยังเหลืออีก
ตู้เย็นใครแต่มันกันน้ำเนาะ เครื่องสอกเครื่องเสียงเพเบิด บ่ได้พังลำตังวายแล้วนะนี่
เหลืออีกหลังหนึ่ง
เขาเจ้าเนาะคือสิตกใจเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปถามเบิ่งเจ้าของเฮือน
แต่ว่าเงินระหว่างโทรศัพท์
ยังลมกับลูกลูกอยู่ น่าสิเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะทุกคน ก็สิโทรบอกลูกว่า เฮือน ถึกลมพัดไป
บ่ได้ น้ำเพื่อนควรน่ะบ่ได้ไปดิไปแต่เฮือนยาย
มันก็เปียกมากัน ขึ้นเทิงพุ่นพุ่นพุ่นมันก็เห็นฟองลงมา
บ่ฮอดถ่ายเบิดแล้วอยู่เทิง แปลกเนาะเวลามันผัดไปน่ะกกไม้กกหยังมันก็บ่คานะพุเอาไปตกอยู่
ใช่ยังลูกเอ้ยมันไปพูนไกลๆพูนประมาณ50
อ๋อ
เมตรผมยังมันไป
เสื้อ
แคมป่าผมก็มีได้
มันอุ้มขวามไปเลย
แคมปลาผู้บนรักใจผู้ก็มีได้
แคมป้าผู้ป๊อ
เออมันไปไกลได้
ฮอดดอนหน้าพญาคี
100กว่าเมตรผู้
เป็น100 เมตร
โอ้
บ่ว่าร้อย
สุดยอดนะทุกคน
สุดยอดแม่เลยโอ้ยแม่อยู่หันนะเวลามันอะนะ
ตกใจแล้วเนาะ
มันนี่แล่นลงมาจะสิไปทางไหนบ่จักแต่มันพัด
อยู่เฮือนเฮาคือว่าพัดไปทางนี้
เออ
มันหมุนบ่จักเนาะ
มันมุนเลยลูก
แม่นตอนแห้งๆน่ะพัดกลับไปทางตะเวนตกเฮือนเฮามาทางเฮือนเจ้าบัดเฮาคิดว่ามันต้องย้ายทางพุ่นมาฮอดไปทางพุ่นเอ้าเฮาแปลก
บ่เป็นหยังบ่ทางเฮือน
มันหมุนกลับเกาะมันหมุนกลับ
ๆบ่มันเฮือนมันน่าสิเฮือนหลายทางเฮาน่ะหรือบ่ก็บ่ถูกอันแก้วมันเนาะมันสิเป็นปล่องไปเด้มันเป็นลมหมุนบ่
อืม อืม แม่น
เฮาก็บ่แน่ใจคือกัน <laughs>
อืม ว่าเวลามันมาเขาก็บ่ได้เบิ่งแล้วเขาย้านเนาะ
ดีเนาะแบบว่าดีแบบมันบ่ถูกคนหั้นนะบ่ถูกผู้ใดคันแม่นว่ามันถูกคนน่ะบ่อยากสิคิดสภาพ
อืม ก็ยังดีอยู่เพราะว่าเฮือนไปบัดนี้
เหมือนเนาะ
แม่น
มันก็บ่ได้เสียเสียแต่ตัวนี้
หวนไปปันปลาพ่อใหญ่มึงไหม
แม่นเสียแต่หลังคาแต่ว่าควันหายเนาะ
สอนกันบ่ติดอยู่เฮือนครัวสอน
อืมก็ควรหายอะไรลูกครัวลงบ่ได้
อ๋อ
อืมอยู่แม่ก็อยู่ในหันสอง
ติดอยู่นี่นะบ่มีไผขึ้นเอา
สองแม่ลูกนี่
ใครแต่มันไปแล้วเนาะ
อืม
มันบ่ลงนั่นน่ะ
มันไปขึ้นไปลัดมาล่ะ
อืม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 
ข้างน้ำกกขามก็มีเนาะทุกคน
ว่า
เต็มเบิดเลยผู้อยู่ห้องผู้
คือแม่อยู่หันเราฉันก็สิมาทัดอยู่เนาะ
แต่ว่าเวลาที่ว่ามีอันเหตุการณ์แบบนี้เนาะทุกคนในบ้านเฮาก็มีการช่วยเหลือกันก็คือตอนเฮาสิมาเนาะทุกคนเขาเจ้าก็มีการปรึกษาหารือกันแล้วก็มาเบิ่งความเสียหายแล้วก็เสนอทางขันเมือง เสนอทางขันเมืองให้ ช่วยเหลือเนาะทุกคนเพราะว่ามันจะมี การช่วยเหลือ อ๋อเสาเฮือนใหญ่เบิดยังน้อยหนึ่งเนาะถ้าหลังคาบ่ไปเนี่ยลงเบิดหลัง แน่นะทุกคนก็หลายคนก็มาอบอุ่นเพราะว่า เขาเจ้าก็เสียขวัญเนาะทุกคนเพราะว่ามันหลังคาเฮือนไป ยัง เหลืออีกน้อยหนึ่งเสาคาวเนาะหัว <laughs> เหลืออีกน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเสาเฮือนจังสิไปนำ
ตกใจ ว่า
จะมันสิตกคอน ถ้าแม่นอันหลังคาบ่ไปก่อนนี่เนาะ มันสิตกลงได้นี่เนาะ
ลังคาไปก่อนร้อย
แม่น
เพราะมันโดนตัวนี้แห้งแม่ว่ะ
อ๋อ เสาเฮือนเนาะทุกคนจะสิหลุดเบิดแต่ละเสา เฮาก็ขึ้นเทิงเฮือนก็บ่ได้เบิ่งนะทุกคนตัวนี้น่ะหลุดแล้วตัวนี้ อย่าเอามือป้อนใส่ได้เขา
เสียวดิ
กรึบลงหันได้ ไปแต่อีตนเขาเจ้าเนาะทุกคน แต่ว่ายังดีที่ว่ามีเฮือน
มีเฮือนสามเรามีเฮือนสามหลัง
ลูกเนาะเฮือนลู กสองหลังอ้อมอยู่ก็สิมีหม้องอยู่อยู่เนาะทุกคน
ตัวได้มันบ่ไปแล้วมันบ่เป็น
แต่ว่าคันมีความเสียหายคือจังซี่เนาะทุกคนก็สิมีการปรึกษาหารือแล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่ในบ้าน เพราะว่าบ้านเฮายาม ทุกข์ก็ ทุกข์นำกันเนาะทุกคนยามสุขก็สุขนำกัน
เขากะมันบ่ คือว่าเคียงกู
เขาตกกะเบิดแล้วเนาะทางนี้เนาะ ว้า เอาไอ้แหม่มเจ้าคือได้แนวเมื่อวะ
ป้าแทนเช้าจะสิไปเลยเนาะ
เจ้ามาก่อนเจ้าบ่เห็นเนาะ
อันรถบ่แล้วรถวิโก้เราก็อยู่ในนี้เราก็เอาออกคันรถนั่นรถวิโก้หมด
อ๋อ บ่ได้หา โอ้ย ก่อนสิเมื่อ
ก่อนสิเมื่อได้บักม่วง
<laughs> มาก็คุ้มค่าเติบอยู่
ในคนหน่อยนั่งแทนเช้า
มันหนีบมือนะครับอย่าออกอย่าออก ก็แต่ทุกคน กะสิถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็สิเอาภาพมุมสูงให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะว่ามันจะสังเกตง่ายกว่า นี่เนาะทุกคนเฮากับทีมงานก็สิมารายงาน สภาพความเสียหายพอคร่าวๆก่อนเนาะทุกคนขอเป็นสื่อกลางเนาะทุกคนบ่ว่าสิเป็นความบันเทิงแล้วก็คือแบบเหตุการณ์แบบนี้เนาะทุกคนก็สิเป็นสื่อกลาง ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเนาะทุกคน ก็สิขอตัวไปเบิ่งหลังที่2ก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าหลังที่2นี่ก็เสียหายหนักคือกัน ทางล่างนี่สิเป็นเจ้าของเรือนเนาะทุกคน
ต้องไปเบิ่ง
เดี๋ยวเฮาไปก่อนเด้อเจ้าของเฮือนเด้อ
เออ
สู้ๆสู้ๆนี่แหละทุกคนบ้านเฮายามทุกข์ก็ทุกข์นำกันเนาะทุกคนยามสุขก็สุขนำกันซอยเหลือกัน
อ่า อืม
นี่แหละทุกคนเวลามีเหตุการณ์หยังก็สิมี เฮือนใกล้เนาะทุกคนหรือว่าคนในบ้านก็สิมาเบิ่งมาแยง
กะเฮือนไก่เลยมาก่อน
แม่นเพราะว่าเฮือนไกลเขาเจ้าสิมาฮอดไวก็บ่อย่างบางคนก็ยังบ่ฮู้ข่าวเนาะแต่ว่าผู้ฮู้ก็คือแบบ
อืมแม่นแต่ว่าเฮือนไก่น่ะมาเบิดแล้ว
พวกการนำพวกพ่อบ้านพวก
อืม ยัง
<laughs> กองร้อนเนาะแต่ว่าก็จะฮู้แต่ว่าเขาเจ้ากำลังพากันแล้วก็สิลงมาสำรวจนำหลังเนาะทุกคน เดี๋ยวจังได๋ก็สู้ๆเด้อเฮาขอตัวไปก่อน <laughs> ไปเบิ่ง หลังจากเมื่อวานเนี่ยเฮาลงคลิปเนาะทุกคนก็ตอนนี้ก็ไทบ้านและก็หมู่ของเราเนาะหมู่ของอ้ายก็มาซอยเรือมาซอยอันพื้นผู้เฮือนเพราะว่าบ่มีเฮือนอยู่แล้วเนาะอ้ายแต่ว่าเฮาก็มื้อนี้ก็เอาเงินมาซอยเพิ่นเนาะทุกคน <laughs> ซอยเป็นกำลังใจถึงมันสิซื้อสังกะสีได้บ่เบิดก็อย่าเนาะทุกคนเป็นแบบ ซอยเทื่อละเล็กละน้อยเนาะโฮมกันมันอาจสิได้เฮาซอยอยู่ 300,000 เนาะทุกคนแล้วก็น้องสาวเฮาซอยอยู่ 1,000 บาท 1,000 บาทก็ 300,000 กว่าเนาะทุกคนแล้วก็มีน้องอยู่ทางอันทางใต้เนาะทุกคน ส่องเบาซุกเนาะทุกคน <laughs> เบาซุกฝากมาทางใต้ซอยอ้ายเพิ่นอัน 300,000 เนาะทุกคน
ทั้งอ้ายก็
มีหยัง
ขอขอบมกขอบใจและ ทุกคนและอ้ายน้องที่คิดเห็น โดยเฉพาะและบ่าวกอกับน้องสาวและ
<laughs> กับเอื้อยเนาะเอื้อยเฮาก็ซอย 300,000 แต่ว่าจะแบ่งไปทางพุ่นนำ
เป็นผู้ กับเอื้อย ขอขอบมกขอบใจและคู่หูคนนั่นแหละเห็นได้และมันเป็นไปเลยเด้
<laughs> โดย มีแต่มีหยังอยากอวยพร
ก็ ขอให้เจริญเจริญนั่นแหละ ขอให้งานหลายๆคนเขาเบิ่งหลายๆและเห็นอะไรก็ขอให้ช่วยเหลือ
<laughs>
ไอ้น้องประชาชนแนวนี้ตลอดไปและ
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแห้งและ
สาธุ <laughs> โดย
เฮ็ดหยังก็ขอให้ได้สมปรารถนาเด้อ
ทั้ง
อ้ายก็บ่มีหยังเลยเด้
โดย
มีแต่คำอวยพรนี่แหละให้
โดย
ผู้ช่วยเหลือก็ได้
สาธุ
นี่แหละนี่เงินเพิ่นมาช่วยเหลือ เบื้องต้นมื้อนี้แหล้วเบาจากเบาเกาะเพิ่นแนะนำเพิ่นนำมา
<laughs> โดย อันนี้ แม่น กับน้องอะไรกับเอื้อยเฮาเนาะอันนี้เป็นงบส่วนตัวของเฮาเองเนาะทุกคน
ก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆนั่นแหละ
ก็ <laughs> โดย
ทั้งหมดเลยบ่มีหยังสิตอบแทนและมีแต่ คำขอบใจแหละ ขอขอบมกขอบใจหลายๆ
โดยอ้าย ขอบใจคือกันอ้าย ให้เลี้ยวไว้เฮือนก็จึงมีเฮือนอยู่ <laughs>
เด้อกินข้าวน้ำกันเด้
โดยกินข้าวสามัคคีบ่มื้อนี้
กินข้าวสามัคคีเพิ่นเฮ็ดกับข้าว
นี่เราทุกคนล้างนี่ก็ไปเป็นภัยธรรมชาติเนาะทุกคนมันแบบ เฮาบ่สามารถกำหนดได้ว่ามันสิเกิดขึ้นยามใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางเทิงกันเนาะทุกคน
ใจน่ะ
<laughs> รวมกับประมาณ 900,000 ปลายน้อยหนึ่งเนาะ โอ้แม่ครัวเฮ็ดต้มไก่บ่ ต้มไก่เลี้ยงสร้าง นี่แหละเนาะทุกคนยามทุกข์ก็บ่ได้ถิ่มกันเนาะทุกคนมาซอยกันชาวบ้านบ้านเฮา
สวัสดิ์มารวมกัน
เขาเอิ้นว่าบ้านคันมันสิเป็นตาอยู่ก็คนในบ้านต้องสามัคคีกันก่อนจึงเป็นบ้านที่ว่าเป็นตาอยู่ คันคนในบ้านบ่สามัคคีกันต่อให้บ้านเจริญส่ำใดก็บ่เป็นตาอยู่เนาะทุกคน เพราะว่าก่อนบ้านสิเจริญได้ก็ต้องมาจากจิตใจคนที่ว่าเจริญ จึงสิเป็นบ้านที่ว่าเจริญพัฒนา เฮ็ดหลายคนบ่จักฮ้อนนักน้อยกุ้ง ใส่หลายกุ้งอยู่โล่งพุ่นเนาะ ลงบ่ได้เฮ็ดเนาะเลยบ่ได้ฮ้อน <laughs> เป็นได้โลเมื่อยอยู่บ่
โอ้ยบ่เมื่อย บ่เป็นหยังอยู่ได้สู้ได้ครับนี่
สู้ได้บ่
สบายสบาย
บ่มันเป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษอยู่แล้วเนาะซอยเหลือประชาชน
บ่อยากจะเว้าคันเว้าแล้วสิยาว
<laughs>
ว่าอยากว่าพันตอบ
หลายคนเนาะแต่คนมาซอยกัน เพราะว่า
เทื่อเพิ่นเทื่อโต
เถื่อเพิ่นเถื่อโตเนาะอาศัยแบบ
เพิ่งพาไปมาหาสู่กันได้นะ
สามัคคีคือพลังคันมันพังเลยเฮ็ดช่วยกัน
แม่น แม่น
เฮ้ยเจอคม พูด
ตาแปรกดไลค์ให้เลยตาแปร
เฮ้ยพอแล้วได้ยินชาวนั้นก็พอแล้ว
สามัคคีคือพลังถ้ามันพังก็ซอยกันเราอ่ะ แม่นสิธรรมดาในเราทุกคนบ่ได้ซอยก็มาซอยเป็นกำลังใจอยู่ทางลุ่มก็มี
เนี่ยได้ขนาดนั้น
<laughs> ฮะ เพิ่นอาจสิเป็นเบื้องหลังก็มีเนาะทุกคนทางลม <laughs> แต่ว่าผู้อยู่แนวหน้ากับทั้งพี่ เดี๋ยวเฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งหลังจากที่ว่าเฮือนอ้ายเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะทุกคนมุงแล้วเบิดเฮาจะสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเพราะว่าตอนนี้เฮาก็สิไปเบิ่งเฮือนหลังที่2ก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าหลังนั้นก็เสียหายหนักคือกันตกฮอดทุ่งนาผู้สังกะสี <laughs> แต่ว่าหลังนี้ก็ ทั้งเฮือนใหญ่และก็เฮือนครัวเสียหาย แต่ว่าทางเมืองเพิ่นก็สิช่วยเนาะทุกคนแต่ว่าเพื่อทางเมืองเพิ่นมาช่วยเฮาก็ต้องช่วยเหลือกันก่อนเนาะเพราะว่า บ่มีหม้องอยู่ <laughs> หลักๆ
ร่างกายคนมาอีกแล้ว
แม่น เอาสู้ๆสู้ๆสร้างเบิดสุคน
คืนนี่นอนห้องน้ำ เจ้าของนอนห้องน้ำคืน
เจ้าของนอนห้องน้ำ
แล้วพอเพิ่นก็ซอยมาก่อนได้ 100,000น่ะ
เนี่ย อ๋อยังพอกับซอย 100,000อ๋อ
โดย แล้วพอเพิ่น
ยัง
ให้ขึ้นตอนขึ้นไปนั่นแหละ
อ๋อหลวงพ่ออยู่วัดก็100,000เนาะทุกคนกะจังซี่แหละน้ำใจบ้านเฮา
บ้านนอกบ้านนาทุกข์ยากก็
มันออกมาหน้าทุกข์ยากยามทุกข์ก็ซอยกันเนาะ
ช่วยกันไปนี่แล้ว
<laughs>
แล้วกินข้าวสามัคคีซะก่อนจะไป
เดี๋ยว เราไปเบิ่งทางเทิงก่อนอ้ายถ้ามีโอกาสก็สิมาแวะกินข้าวนำ
เออก็สั้นก็ โดย
<laughs> โดย
ขอบมกขอบใจหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแห้ง เออ
โดย
แนวใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรื่องและ
สาธุเจ้าก็ให้เจริญคือกัน
ก้าวหน้าไปตลอดให้อ้ายน้องได้เพิ่งผ้าได้หนีตลอดแล้ว
โดยให้หายคอหายเข็นเด้อเจ้าของเงิน
โดย
<laughs> นี่แหละเนาะทุกคนสำหรับอัน มื้อนี้ก็คือแบบ เฮาเป็นตัวแทนให้ FC ทุกคนที่ว่าเบิ่งช่องเฮาที่ว่าสนับสนุนช่องเฮาเนาะทุกคนขอกุศลผลบุญที่ว่าเฮามาช่วยเหลืออ้ายในมื้อนี้ก็ ให้ FC ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงและก็ร่ำรวยเงินคำบ่สุขสุขคนเนาะทุกคนเพราะว่า เฮาก็กว่าสิมีเงินมาช่วยเพิ่นได้นี่ก็อาศัยพี่น้อง FC ทุกคนที่ว่าติดตามช่องเฮามาตลอดเนาะทุกคนเฮาก็ยังบ่เคยเฮ็ดช่องที่ว่า มาช่วยเหลือ <laughs> ช่วยเหลือจักเทื่อบ่เคยเฮ็ดช่องช่วยเหลือคนจักเทื่อหากะครั้งแรกเนาะทุกคนเป็นบ้านเฮาเองถือว่าหนักพอสมควรเนาะทุกคนถึงเฮาสิช่วยได้บ่หลายแต่ว่าเฮาก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะทุกคนสู้ชีวิตต่อไปเนาะทุกคนคือเพิ่นว่าหั้นแหละยามทุกข์ก็ช่วยเหลือกันยามสุขก็สุขนำกันเนาะทุกคนเพราะว่าคนบ้านเดียวกัน สภาพ <laughs> ทางหลังถือว่าหนักพอสมควรเนาะทุกคน ภัยธรรมชาติมันบ่เลือกภัยเนาะทุกคนบ่ว่าประเทศพัฒนาหรือว่าประเทศด้อยพัฒนาอิหยังก็แล้วแต่ภัยธรรมชาติเนี่ยก็คือแบบ เป็นอุทกภัยที่ว่าอันตรายเนาะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนทุกคน